โดนขวาครับโอ้
ว่าไงครับนับไหมฮะ
โหกรรมการนะยังไงฮะ โอ
กรรมการนับ้นะครับ
กรรมการนับครับ
โอ้โห
คือมองข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นจอโปรเจคเตอร์ที่จะนับ1 2 3นะครับถ้าเกิดจอไม่ขึ้นนี่กรรมการก็ไม่นับนะครับ
ครับ ดูครับจะมีอีกไหมครับยังไม่จบเท่านี้ครับอาจจะมีนับเพิ่มครับ โอ้โห ลุยต่อครับคานซาเดลุยต่อครับ
ไม่รู้แล้วครับไม่รู้ว่าไผเป็นไผแล้วครับตอนนี้ครับ คำด้วยซ้ายนะครับคำด้วยซ้ายขวาปล่อยไหมขวาปล่อยไปซ้ายครับของคานซาเดกฤษเพชร จังหวะกฤษเพชรเดินนี่ทำดีมากนะครับไม่น่ามาถอยครับแต่ว่าก็เกมยังไม่จบครับยังสามารถปรับได้ในช่วง10
ครับ
วินาทีเศษ
ลุยต่อครับลำตัวครับอ้าวซ้ายคืนเหมือนกันครับ10 วิสุดท้ายครับจะมีอีกไหมครับช็อตเด็ดช็อตเด็ดนี่ให้เห็นไหมครับโอ้ยืนซดกันแบบนี้แหมแต่มันไม่ค่อยโดนนะสิครับ
จะฤาษีบทยาครับ ถ้ายากไปหน่อยครับ แล้วก็หมดยกครับโอ้โหสู้กันสนุกมากนะครับสู้กันสนุกถึงอาวุธครับ สบตากันหน่อยครับก็คงจะชื่นชมหัวใจซึ่งกันและกันแหละครับ แม้ว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแต่ว่าก็เนี่ยครับ อ้าวหรือว่าทะเลาะกันไม่ทะเลาะครับไม่ทะเลาะครับ สนุกครับโอ้เป็นคู่ดีคู่สนุกครับคุณผู้ชมครับถือว่าพวกเขาได้ซัดกันแบบมันหยดติ่งมากๆครับ